โฟกัส จีระกุล โพสต์ขอแช่งกลับ เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่ออกมาประกาศจุดยืนแบบชัดเจนแล้วล่ะค่ะสำหรับโฟกัสจีระกุลสำหรับสถานการณ์บ้านเมืองในตอนนี้ซึ่งการออกมายืนข้างประชาชน ในตอนนี้ก็ทำให้มีกระแสบวกและลบ เพราะหลายคนก็ชื่นชอบและชื่นชม แต่ก็มีอีกหลายคนที่รู้สึกผิดหวังในตัวโฟกัส ซึ่งตอนนี้โฟกัสก็ไม่ถอยแล้วและยังเดินหน้าเรียกร้องต่อไป ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัว เป็นคำสาปแช่งที่จะแช่งคนที่เข้ามาด่า จะแช่งยังไงบ้างนั้นลองไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ระบุว่าปิดท้ายค่ำคืนนี้ ด้วยการสาปแช่งคืนค่ะ หนูขอแช่งคืนคนที่เคยด่าเคยแช่งหนูไว้ ว่าขอให้ลูกหลานเหลนของคุณคุณทั้งหลาย จงมีเสรีภาพเสมอภาค ภราดรภาพเหมือนหนูทุกประการด้วยเทินสาธุ เพียงเพียงเพียงปิ้วปิ้วแฮชแท็กยิ้มอ่อน ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์ว่าวันนี้ได้เป็นแฟนตัวยงแล้วครับ ไม่ผิดหวังที่โตมากับภาพยนตร์ในใจแฟนฉัน หรือเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเจอ คนสาปแช่งได้น่ารักน่าเอ็นดูแบบนี้ สนับสนุนกันยาวๆจนกว่าจะได้ประชาธิปไตยเต็มใบ แบบแท้ทรูนั่นเองล่ะค่ะ